เอาละครับเมื่อพูดถึงเรื่องนี้มีอีกหนึ่งเรื่องต้องบอกกล่าวกันเมื่อวานเราบอกว่า ใน ในในแขวง ในแขวงมหานาค
ค่ะ
แขวงสี่แยกมหานาคของของกรุงเทพ
ค่ะ
คือแขวงสี่แยกมหานาคของกรุงเทพมันขึ้นอยู่กับเขตดุสิต
ค่ะ
ปรากฏว่าชุมชนที่อยู่ในพื้นที่แขวงสี่แยกมหานาคหลายชุมชนด้วยกัน มันติดโควิดเยอะเลย
ใช่ลงจากทางด่วนยมราชอ่ะแล้วเลี้ยวซ้ายไปอ่ะจะเจอนั่นแหละอยู่แถวนั้น
เลี้ยวซ้ายก็เจอแล้วก็แล้วก็วิ่งไปตรงๆ
สะพานขาวบ้านมันนังคศิลา
วิ่งไปตรงๆก็เจออ่ะสรุปงี้ก็แล้วกันเมื่อวานเราก็บอกว่าชุมชนหลังบ้านมนังคศิลา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชุมชนริมทางรถไฟสายแปดแปดริ้ว
ค่ะ
ชุมชนวัดสุนทรธรรมทานอะไรอะไรประมาณนี้วัดยวน
วัดยวนวัดยวนด้วยอืม
ติดโควิดกันทั้งนั้นเลยแล้วเราก็บอกว่าไอ้ชุมชนเหล่านี้
ค่ะ
มันอยู่ติดต่อกับตลาดบางเลิงนางเลิ้ง
นางเลิ้งก็ถัดขึ้นไปอีกถัดเป็นตัวตลาด
เราก็ยังมีความรู้สึกว่าแล้วก็แล้วก็แล้วก็พูดจากความรู้สึกนะว่าเอ๊ะนางเลิ้งมันจะรอดไหมเนี่ย
เพราะมันเป็นพื้นที่มันก็ต่อเชื่อมกันไปถัดๆไป
ถูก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 
แต่
ปรากฏว่าคุณกิติวงศ์ทองดีประธานชุมชนสุภวิทย์หนึ่งสุภมิตรหนึ่ง
ดูแลตลาดนางเลิ้ง
ได้ชี้แจงข้อมูลเข้ามาว่า
ตลาดน่ะที่ก็มีการชี้แจงเข้ามานะคะที่เรานำเสนอไปเมื่อวานว่าตลาดนางเลิ้งจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยเขาบอกว่าพอข่าวเรานำเสนอออกไปนะคะก็มีผลกระทบกับผู้ค้าในตลาดนางเลิ้งเพราะว่ามีคนเข้าใจผิดว่าคนในตลาดนางเลิ้งติดเชื้อโควิดแล้ว
โอเค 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 ดังนั้นดังนั้นคุณกิติวงศ์ทองดีอยากจะขอชี้แจงว่าในตลาดไม่มีใครติดโควิด
ตลาดนางเลิ้งนะโดยจุดที่มีผู้ติดเชื้อโควิดนะมันอยู่ที่วัดสุนทรธรรมทานหรือวัดแคนางเลิ้งและชุมชนด้านนอกตลาดเท่านั้นโดยตลาดอยู่ตรงกลางผู้ค้าก็ยังมาขายของได้ตามปกติและมีมาตรการในการป้องกันอย่างเข้มงวดมีการปิดทางเข้าออกด้านอื่นหมดไว้เหลือแค่สองทางซึ่งทั้งสองทางก็มีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็มีเจลล้างมือให้ก็อยากจะขอให้ทางรายการช่วยชี้แจงอ่ะรับทราบรับทราบ
โอเค โอเคได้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  สรุปนะคุณกิติก็บอกว่า ตลาดนางเลิ้งไม่มีปัญหา ห่อกันเป็นอย่างดีแต่ไอ้ที่มีปัญหาก็คือชุมชนที่อยู่รอบๆตลาดนางเลิ้ง
ค่ะ อยู่ตรงกลาง
อ่ะรับทราบกันตามนี้นะ